ตอนนี้คือกูอยากจะรู้ว่าทำไมมึงโดนปิวขอรายละเอียดแบบว่ามึงโดนข้อไหนบ้าง
คือช่อง YouTube jozer ของผมนะครับ โดนแบนจาก YouTube เนื่องจากมีสาเหตุที่ว่าละเมิดกฎความรุนแรงอะไรสักอย่าง หรือว่าการแสดงพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์
มันมีบอกไหมว่ามึงโดนข้อไหนข้อไหน
จริงๆมันไม่ได้มีบอกหรอกมันส่งมาเลยว่าจริงๆว่ามันเหมือนคลิปกูเสี่ยงแล้วก็ไม่เหมาะสำหรับคนทั่วไปอ่ะไม่เหมาะสำหรับทุกคนประมาณนี้ ทั้งที่จริงๆแล้วอ่ะมันไม่ได้เป็นเหตุการณ์ที่ควรเกี่ยวกับแบบความรุนแรงอย่างเช่นแบบกู PVP เกม Blox Fruits ใช่ไหม
อ่า
มันก็ต้องแบบว่ามันไม่ควรโดนไงมันเป็นการแค่ PVP แต่จริงๆแล้วอ่ะในกฎข้อนั้นอ่ะมันมีเบื้องลึกเบื้องหลังข้างในอยู่มันแบบเหมือนเขียนไว้เล็กๆนิดเดียวเลย คือมันเหมือนเป็นเหตุการณ์ห้ามขายของประมาณเนี้ยเขาเรียกว่าเหมือนขายตรงอ่ะเหมือนมันคิดว่าเราอ่ะเป็นคาสิโนเว้ยอารมณ์แบบว่าเหมือนเราแบบเป็นคนที่แบบว่ารับเขาเรียกว่าอะไรแฮกเกอร์เออแฮกเกอร์แบบให้คนมาใส่ลิงก์ที่เราหรือว่าให้คนมาใส่
คนคน
ID กับ password ที่เราอ่ะแล้วก็เราก็ไปแฮกเขาอะไรเงี้ยไอ้ YouTube มันไม่อยากให้ทำแบบนี้กูเลยคิดว่าจริงๆแล้วช่องกูไม่ได้โดนอะไรรุนแรงหรอกมันแค่บอกมันเหมือนกฎมันเขียนรวมๆกันไว้อะมันบอกว่าช่องคุณน่ะ ละเมิดกฎความรุนแรงหรืออะไรสักอย่างหนึ่งแล้วมันก็ส่งคลิปมาให้กูว่าเป็นแบบคลิปคนถูกเพื่อนบีบคออะ ไม่ใช่มันเป็นแบบคลิปเหมือนเปรียบเปรยว่าเออเราไม่ให้คุณบีบคอเพื่อนนะมันจะทำให้เด็กมันไปบีบคอตามกันอะไรเงี้ย
อ๋อก็คือเหมือนกับเป็นภาพทาง YouTube ส่งมาให้ดูเหรอ
ใช่แต่จริงๆแล้วกูไม่ได้ผิดกฎข้อนั้นมันเป็นผิดกฎอีกข้อหนึ่งที่แบบมันอยู่มันเหมือนมันเขียนไว้ข้างในกฎข้อนั้นอีกทีหนึ่งอ่ะมันแค่บอกว่า เราไม่อนุญาตให้คุณอารมณ์แบบว่าละเมิดกฎ hashing อะไรสักอย่างอ่ะเหมือนแบบห้ามให้แบบให้เด็กๆมาใส่ลิงก์ที่เรานะให้เด็กๆมาใส่ password ที่เราอ่ะ
อืม
อารมณ์เหมือนแบบมันคิดว่าเราเป็นแฮกเกอร์แล้วก็ให้คนดูอ่ะส่งรหัสมาให้เราประมาณเนี้ย
เหมือนโดนอารมณ์เหมือนแบบ
รับข้อมูลเอออารมณ์แบบรับข้อมูลจากคนอื่นอ่ะ
อืม
สมมติว่ามึงเปิดเว็บไซต์เว็บหนึ่งแล้วมึงก็แบบว่าเออเดี๋ยวทุกคนใส่อีเมลกับ password นะมาสมัครเว็บนี้นะอะไรเงี้ยมันไม่อยากให้เราเป็นตัวกลางแบบนั้น
มึงก็เลยโดนเรียบร้อย
ใช่ช่องกูก็เลยหายเลยจริงๆกูโดนมามันต้องโดนสี่รอบ รอบแรกมันจะไม่มีอะไรเลยรอบแรกมันจะเป็นแค่การเตือนเด้งขึ้นมาว่าเออคลิปเนี้ยผิดกฎนะ
คุณโดนใบเหลืองนะครับ
พอเป็นคลิปที่สองปุ๊บมันจะเป็นเหลืองส้มแดงแล้วก็เอ้ยมันน่าจะเตือนก่อนแล้วก็เหลืองแล้วก็ส้มแล้วก็ไปเลย
อืม อ่ะอย่างเมื่อวานเนี่ยกูยังเห็นช่องมึงโผล่ใน YouTube อยู่เลย
เพราะว่าเมื่อวานกูลงคลิปไอสอนซื้อไมค์ครับไปตอนทุ่มหนึ่งไงอันนั้นน่ะคือลงได้แล้วหลังจากนั้นมันก็ตรวจสอบกูเว้ย
แล้วก็ไปเลย
พอมันตรวจสอบเสร็จปุ๊บกูผิดกฎจนถึงข้อส้มและมันก็ไปอ่านเหมือนแบบว่ามันไปอ่านเนื้อหากูปุ๊บเอ้ยไอ้เชี่ยนี่ผิดกฎอีกข้อนึงโดนแดงแล้วมันก็บอกว่าเราได้ทำการเอาช่องคุณออกจาก YouTube เพื่อไม่ให้เป็นภัยต่อเด็กในสังคมอะไรเงี้ย
ก็คือมึงก็ยื่นอุทธรณ์ไปแล้วใช่ไหม
ใช่แล้วกูก็ยื่นอุทธรณ์ทุกครั้งที่มีการเตือนมันสามารถยื่นอุทธรณ์ได้หมดเลยกูยื่นทุกครั้งเลยแล้วกูก็ไม่ผ่านทุกครั้งเพราะว่ากูขายของเรียบร้อย
โอ้ no ทีนี้พวกเราก็ต้องแบบว่าระวังเรื่องการ tie-in อะไรประมาณนี้ใช่ไหม
สำหรับกูคิดว่ามันน่าจะต้องระวังประมาณนั้นแหละ
เรื่องคำพูดเรื่องการ อะไรประมาณเนี้ย
น่าจะด้วยคำพูดด้วยหรือว่าเนื้อหาในวิดีโออย่างเช่นมึงเห็นคลิปใช่ไหมที่กูแบบมีโฆษณา20วิ
อ่าฮะ
อันนั้นน่ะคือสิ่งที่ทำให้กูโดนแบนนะไม่ใช่แบบการที่ให้เด็กมากดลิงก์หรือว่าแบบโชว์ QR code ของร้านนะ
โอ้
จริงๆแล้วที่มันโดนแบนมันโดนแบนไอคลิปสั้นๆแค่ที่กูทำโฆษณาขึ้นมาเหมือนที่มึงก็ทำอ่ะไอร้านนั่นน่ะ
เออเออ
มึงก็ทำใช่ไหมนั่นแหละ
ใช่ใช่ใช่
คลิปแบบนั้นน่ะมันโดนแต่เนื้อหาในคลิปวิดีโอไม่มีอะไรเลยปกติ
มันไม่โดนที่เนื้อหาว่างั้น
อารมณ์มันไม่ได้โดนที่เนื้อหาแต่มันมาโดนคลิปโฆษณาแค่20วิที่กูทำขึ้นมาแล้วก็ให้ใส่ทุกคลิปอะ
อืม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  get ละ get ละ
แต่มึงก็รู้ใช่ไหมว่ากูทำมาตั้งแต่เริ่มทำ YouTube ตั้งแต่แรกอะแล้วทำไมมันเพิ่งมาโดนตอนนี้กูก็งงเหมือนกัน
เราไม่ใช่แค่ช่องมึงหลายช่องหลายช่องเออย้ำว่าหลายช่องเลยนะก็ทำประมาณนี้
กูก็ทำมาจากพวกเขาแหละใครเห็นเขาทำมาแล้วก็อยากทำบ้างมันง่ายไงแล้วก็แค่มาใส่ในคลิปเราง่ายง่ายดี
แล้วทำไมมึงโดนอ่ะ
น่าจะแล้วแต่ AI ตรวจมั้งน่าจะแล้วแต่บุญแต่กรรม
โอ้แย่ละ
เพราะฉะนั้นต่อไปนี้เราก็จะไม่มี jozer อยู่ใน YouTube แล้วเพราะมันรีมูฟออกไปแล้ว
เพราะงั้นฝากช่องใหม่ได้เลยครับผมจริงๆกูพูดไปแล้วเออย้ำอีกสักรอบ
ช่วงที่มึงพูดกูน่าจะไม่ได้ลงคลิปแล้วเพราะกูสร้างช่องใหม่อีกช่องหนึ่งมาแล้วเพิ่งสร้างอีเมลเมื่อวาน
เฮ้ย เฮ้ยนะเอาเป็นว่ารอดูแล้วกัน ใช่ไหม
เพราะว่ากูยังไม่ตั้งชื่อช่องเลยมันเป็นอีเมลล้นๆเลย
หรือมึงจะฝากเพจไว้หน่อยไหมเผื่อเด็กจะได้ตามดูข่าวสารตอนที่ช่องมึงปลิวอีกรอบ
โอ้ my god จริงๆเพจนี้เดี๋ยวกูก็น่าจะใกล้โละทิ้งแล้วเดี๋ยวน่าจะเอา jozer ออกไปจากวัฏจักรชีวิตแล้วก็สร้างตัวตนใหม่ขึ้นมา
มึงมึง มึงแค่ rebrand ใหม่ก็ได้เปลี่ยนชื่อได้นี่
ไม่เอาขี้เกียจ rebrand ไม่เอาขี้เกียจเปลี่ยนชื่อมันไม่เท่ต้องสร้างเพจใหม่จึงชื่อเพจว่าแบงค์บูดตูดหมึก
เฮ้ย เอาจริงๆนะกูว่ามึงคอยอัปเดตสถานะในเพจก่อน จนกว่ามึงจะสร้างช่องใหม่ได้ เอาจริงๆมึงก็น่าจะสร้างได้แล้ว
ก็คิดว่างั้นแหละ
คอยป้อนข้อมูลบอกเด็กว่าเออนี่นี่นี่ช่องใหม่ผมนะลงคลิปแล้วไปดูด้วยเพราะว่ามันเริ่มใหม่หมดเลย
มันก็จริงอ่ะมันเริ่มแบบลุ่นโลดเลย
กี่รอบแล้ววะ
ก็มีมาลายหนึ่งที่โดนโคเขาเรียกว่าอะไรนะเริ่มทำ YouTube แบบไม่รู้เรื่อง อายุยังไม่ถึง18จะไปเปิดรายได้ โอเค อันนั้นหนึ่ง แล้วก็มีมาลายอันนึง เรียบร้อย น่าจะ ทำขี้เกียจทำ แล้วก็นี่รอบสาม jozer ซ่า jozer ซ่าโดนแล้วงั้นต่อไปนี่ก็รอบสี่ละ
รอบสี่ แล้วน้องสวนนี่นับไหมครับ
ไม่นับละกัน ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ขี้เกียจ
อันนั้นภาค
ยังไม่ขยันไง
อันนั้นภาคพิเศษ
เป็นภาคเสริม
ภาค
ต้องทำภาคหลักอีกรอบ
ภาคอีสาน
เสนอทอมกับเจอรี่ มาปีนี้เว้าเป็นภาษาอีสานโดยเถาคม
ก็เอาเป็นว่าสรุปง่ายๆคือรอดูแล้วกันว่าช่องจะออกมาเป็นไงแต่คิดชื่อช่องได้แล้วใช่ไหม
ก็คิดว่าจะใช้ชื่อน้องสัวซ่า
jozer 2
jozer X2 เดี๋ยวก็ต้องคิดอีกทีนึง
ก็
แต่ก็ไม่น่าจะอะไรมากหรอก น่าจะอยากสร้างตัวตนที่แบบเป็นตัวตนของเราและอาจจะใช้ชื่อของตัวเองไง
ก็รอดูแล้วกันนะท่านผู้ชมก็ขอบคุณ คุณ jozer มากนะครับที่เป็นวิทยากร ด้านการเกษตรของพวกเรา
ได้เวลาปลูกผักนะไม้ครับ